ฮัลโหล สวัสดีนะคะ มาเรามาดูวิธีการรื้อพื้นไม้แดงกันนะคะ วันนี้ไม้แดงของเราแบบ ยาวสวยงามมากๆนะคะ ยาวอยู่ที่ แปดเมตร สี่สิบกันเลยนะคะ อ่า มีตั้งแต่หน้าเก้านะคะ เก้าครึ่ง หน้าสิบ แล้วก็สิบครึ่ง สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็หน้าสิบสามนะคะ ความยาว อ่า สองช่องนี้นะคะ นะคะ สองล็อกนี้จะอยู่ที่แปดเมตร สี่สิบทั้งหมดนะคะ สำหรับความยาวนะคะ เท่ากันหมดนะคะ จะมีอยู่แต่ล็อกนู้นนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ เอ่อ สามเมตรนะคะ ล็อกนั้นจะอยู่ที่สามเมตรนะคะ สามเมตรก็จะมีอยู่ประมาณแค่ยกกว่าๆนะคะ นอกนั้นก็จะอยู่ที่ เอ่อ แปดเมตร แปดเมตรสี่สิบทั้งหมดนะคะ อ่า ชุดนี้นะคะ เมื่อกี้เราราดน้ำไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะ สวยๆเลยนะคะ นะคะ สำหรับพื้นไม้แดงเรานะคะ สวยงามมากๆนะคะ อ่า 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 ต่อมาเราจะมารื้อกันอยู่ที่ชุด หน้าสิบสามแล้วนะคะ ชุดนี้จะอยู่ที่หน้าสิบสามนะคะ สำหรับล็อกนี้นะคะ หน้าสิบสามยาวแปดเมตรสี่สิบทั้งหมดเลยนะคะ สวยๆกันเลยนะคะ สำหรับชุดนี้นะคะ นะคะ สวยงามนะคะ อ่า มาดูวิธีงัดพื้นกันนะคะ สำหรับงัดยังไงเนาะที่จะไม่ให้พื้นแตก อ่า เราต้องใช้สารพัดวิธีนะคะ อ่า ขั้นแรกเลยนิชาราดน้ำไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ร้อนมากๆเลยนะคะ ฝนไม่ตกเนาะ เราก็ต้องราดน้ำไว้ก่อนนะคะ เพื่อ อ่า ความยืดหยุ่นของไม้นะคะ เราจะได้ไม่แตกเวลาเรางัดนะคะ เห็นไหมคะ อ่า เราต้องงัดขั้นแรกเลย งัดหัวออกมาก่อนนะคะ อ่า พองัดหัวได้แล้วผ่านแล้วก็โอเคนะคะ สำหรับระยะตรงกลางตรงอะไรอย่างเงี้ย อ่า ชัวร์สบายมากๆเลยนะคะ นะคะ หน้าสิบสามสวยๆเลยนะคะ สำหรับ อ่า หลังนี้ อ่า พื้น ทั้งหมดจะได้อยู่ที่หกยกนะคะ สำหรับพื้นไม้แดงชุดนี้นะคะ ได้อยู่รวมหกยกนะคะ อ่า ชุดยาวจะมีอยู่สามสิบสี่แผ่นนะคะ สามสิบสี่แผ่น เอ่อ ได้ทั้งหมดสี่ยก สี่จุดหก นะคะ คือเกิน เกินสี่ยกครึ่งนะคะ อ่า ส่วนสั้น อ่า สามเมตรก็จะได้อยู่ที่แค่ อ่า ยก หนึ่งจุดสาม นะคะ สั้นมากๆนะคะ สั้น ไม่มากแต่แผ่นยาวจะเยอะนะคะ หน้าสิบสาม ทั้งหมดมีอยู่สิบห้าแผ่นนะคะ สำหรับชุดนี้นะคะ ส่วนหน้าเก้า ส่วนหน้าเก้า หน้าสิบ ก็ อ่า เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนิชา ดูก่อนนะคะ หน้าสิบสาม สิบห้าแผ่นนะคะ หน้าสิบครึ่งนะคะ หน้าสิบครึ่งมีอยู่แผ่นหนึ่งนะคะ หน้าสิบเอ็ด สามแผ่น หน้าเก้า สี่แผ่นนะคะ หน้าเก้าครึ่ง เก้าแผ่นนะคะ ส่วนหน้าเก้าครึ่งยาวห้าเมตรห้าสิบมีอยู่หนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็หน้าสิบสามยาวสี่เมตรมีอยู่หนึ่งแผ่นนะคะ สำหรับไม้ยาวทั้งหมดจะมีอยู่สามสิบสี่แผ่นนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ลูกค้า สามสิบสี่แผ่นจะได้ทั้งหมดอยู่ที่สี่ยก สี่จุดหก ยกนะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะท่านใดสนใจนะคะ นิชาส่งฟรีนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ส่งฟรีกันเลยนะคะเรามาเหมาเหมากันเลยนะคะ เหมาทั้งหมดนะคะ แสนห้าส่งฟรีนะคะ ลูกค้านะคะ จัดไปเลยนะคะแสนห้านะคะสำหรับพื้นทั้งหลังสวยๆยาวๆอย่างนี้หายากนะคะ ลูกค้านะคะโอ้โหนานๆจะเจอทีนะคะ ยาวแปดเมตรสี่สิบนี่ถ้าไม่เจอบ้านแบบเก่าแล้วก็โบราณจริงๆนะคะ จะไม่เจอนะคะ หลังนี้คือเอ่อเจ้าของบ้านคุณตา ตาแกอายุเก้าสิบไปแล้วมั้งคะนะคะ หลังนี้นะคะส่วนมากจะต้องเจอที่เจ้าของบ้านอายุเยอะๆถึงจะเจอไม้ยาวๆนะคะนะท่านใดสนใจก็โทรหานิชาได้นะคะ ศูนย์หกสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะคะสำหรับไม้ยาวๆแปดเมตรหกสิบนะคะ หน้าสิบสามสวยๆเลยนะคะ